เอาเพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้สิมาสรุปเลขเด่นชนกันโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะแอดก็สรุปมาแล้วสองงวด ตัวเด่นก็มา นำกันเนาะพี่น้องเนาะเฮาตัวเด่นมาจับใส่กันบาดนี้ ก็มาเบิ่งงวดวันที่16กุมภาพี่น้องงวดวันที่16กุมภานี่4กับ3นี่มาแห้งเห็นบ่ มีอยู่13นี่มี11คะแนน4มี12คะแนนเห็นบ่ อันดับหนึ่งนี่ก็คือ4อันดับ2ก็คือ3เอาเลขเด่นมาจับใส่กันก็เข้า4 3 1งวด16กุมภาพี่น้องเห็นบ่ แอดก็สิบ่เว้ายาวเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเกี่ยวเลขจับเอาเลขเด่นมาใส่กัน มาเบิ่งวันที่1วันที่1มีนาเห็นบ่พี่น้อง วันที่1มีนา9นี่มี10คะแนนเห็นบ่9มี10คะแนน7กับ8นี่ก็มา5คะแนน เอาเลขเด่นมาจับใส่กันมันก็ได้แต่ว่า6นี่มาแห้งกว่าหมู่6นี่16คะแนน แต่ไปอยู่หลักร้อยพี่น้องไปอยู่หลักร้อย2มี9คะแนนนี่บ่มาเลย2นี่2บ่มาหลายงวดแล้ว ถ้าเฮาเอาเลขเด่นมาจับใส่กันนี่ ถ้าเฮาเลขเด่นมาจับใส่กันมันก็เข้า97นี่พี่น้อง เข้า97 79นี่เลขเด่น เห็นบ่ นี่มันเด่น7กับ8ถ้าเฮามาจับใส่เก้านี่ก็ คือเข้า79พี่น้อง มาเบิ่งงวดนี้16มีนาบัดนี้ เอาเลขเด่นมาจับใส่กันมาเบิ่ง ก็สิเริ่มเลยบ่การเสียเวลา มาเบิ่งของแม่แหล่วิ่ง7กับ8ของแม่แหล่นี่วิ่ง ของแม่แหล่นี่วิ่ง7กับ8เนาะของแม่แหล่นี่ ของแม่แหล่นี่7กับ8 7กับ8หวยซองเงินล้าน7กับ5หวยซองเงินล้าน7กับ5วิ่งบนเงินล้าน วิ่งบนเงินล้านปู่4 5 4 7กับ4เบิ่ง เลขตัวใดมันสิชนกัน เลขเด่น เก้ นครปฐม เก้ฝนนครปฐม7กับ8 8กับ7โอ้7คือขี้ไม้แห้งแต่พี่น้อง7คือไม้แห้งแต่ ปู่ขุน8กับ9 8 8กับ9 ของพ่อแต้มบน ของพ่อแต้ม9กับ0 9 9กับ0ปู่38 0กับ4 0 0กับ4ปู่578 9กับ5 9 9กับ5หวยซอง VIP บน7ล่าง8ล่าง8บน7เจ๊หน่อยคลองหาด0กับ4 0กับ4เลขวิ่งเงินล้านล่างอย่างเดียว4กับ7โอ้7มาแห้ง เซียนวาปีปทุม0กับ9 9 0แม่บัวขอนแก่น7ตัวเดียว แม่บัวขอนแก่น7ตัวเดียววิ่ง7ตัวเดียว เซียนวนาบนวิ่ง4ล่างวิ่ง8หวยซอง50,000 4 4 5 8เด่นที่4พ่อยาว8กับ7 8กับ7เลขมีที่มาของพ่อแต้ม5กับ7 7 5พ่อวิชัย7กับ1โอ้7คือไม้แห้ง7ไม้แห้ง ล่างพ่อแต้ม7ตัวเดียว อันนี้คือของผมเนาะพี่น้องเนาะกะ9กับ0 9 9กับ0ของเพชรพารวย ปู่40บนวิ่ง3ล่างวิ่ง4 3 4 FC กรุงเทพ วิ่ง7 7กับ0พ่ออ้วน6กับ9 6 9โอ้2นี่บ่มีเปอร์เซ็นต์เลยตัวนี้ บ่มีคะแนนนำ พ่อเซียนอุบล0ตัวเดียว พ่อใจดีกระนวล บน9 9กับ5ล่าง7ซองประมูลบน4 4กับ8ซองประมูลล่าง5กับ7 7 7กับ5ปู่07ปู่07บน1กับ0 1กับ0ล่าง4กับ5ล่าง4กับ5ปู่กูแก้ว4ตัวเดียววิ่ง4ตัวเดียวปู่กูแก้ว4ตัวเดียว เซียนป่าตาล5ตัวเดียว สูตรพิชิตความรวย9กับ0 9 0ปู่57 9กับ1 9กับ1เซียนสารคามล่างอย่างเดียว8กับ4เซียนสารคาม8กับ8กับ4 พ่อบ้านสวน4กับ8 4 8เซียนกรุงเทพ เซียนกรุงเทพ ล่าง0กับ1 0กับ1บน9กับ0 9 9กับ0พ่อจำใจดี บนวิ่ง7ล่าง0กับ2 0เฮ้ย2กับ0พ่อจิต0ตัวเดียว วิ่งบน20ล้านปู่45 1 1กับ8เซียนปทุม เฮ้ยเซียนทุ่งสวรรค์ บนวิ่ง9ล่าง7กับ4ช่างคม0 0กับ1เจ๊นางเงินล้าน9 9กับ0เอาพี่น้องบาทนี้มาเบิ่งใส่กันบาทนี้ ว่า ตัวใดไม่แห้งบาทนี้ เด้อ7 7นี่16เลย7นี่7นี่ไม่แห้งได้7 16 7 7นี่16คะแนน 7 16คะแนน ไล่มาต่อศูนย์เลย ศูนย์นี่15ศูนย์นี่15คะแนน อันนี้1 6คะแนน2มี1คะแนน2คืออ่อนคักแต่3ก็อ่อน3กับ1คะแนน4นี่4นี่13 4นี่13คะแนน5นี่7คะแนน6มี1คะแนน7นี่16 8นี่10 8นี่10คะแนน9นี่12เบิ่งเด้อ อันดับหนึ่งได้แก่7อันดับหนึ่งได้แก่7อันดับสองได้แก่4เพราะว่า4 13อันดับหนึ่งได้แก่7อันดับสองได้แก่4แก่4อันดับสามนี่15นี่ เอ้ยศูนย์ตัวนี้อันดับ4นี่ศูนย์นี่15พุ่นนะ ศูนย์นี่ ศูนย์นี่อันดับสองนี่นี่15นี่ ศูนย์นี่อันดับสองนี่นี่ ศูนย์นี่ ศูนย์นี่15คะแนนอันดับสองเลย4 13นี่เป็นอันดับสามตัวนี้4นี่เป็นอันดับสามตัวนี้ อันดับหนึ่งคือ7อันดับสองคือ0อันดับสามคือ4อันดับ4นี่คือ8อันดับ4นี่คือ8อันดับ5ได้7อันดับ5นี่คือ7 ดับ5คือ7 1มี6 9นี่ดิ9มี12ตัวนี้9มี12 9มี12ต้องอันดับ4 9มี12ต้องอันดับ4เขียนผิดอีกละ นี่คือ อันนี้ไม่แค่10แห่งไรแห่งงงพี่น้อง เบิ่งกันเอาได้อพี่น้องตัวใดมีหลายคะแนน อันนี้มีแค่7หนึ่งนี่ ถือกันละ มาเบิ่งเลขที่มันชนกันได้พี่น้อง6นี่มีคะแนนเดียวหนึ่ง6นี่3นี่ก็คะแนนเดียว3นี่อ่อนได้พี่น้อง2 3อ่อนกับ6อ่อน อ่อนพี่น้อง1 1นี่ก็ยังอ่อนอยู่นี่1นี่ก็มาแค่6คะแนนหนึ่งนี่ มาแค่6คะแนนหนึ่งนี่ บ่ต้องนั่น เฮาเลขเด่นมาใส่กันโลดพี่น้องอันดับ พ่อละมันไล่ตางง ซุ่มนี่บ่มีซุ่มนี่อ่อนนี่2กับ3นี่อ่อนนี่กับ6นี่ก็อ่อนนี่6นี่ก็อ่อนนี่ อ่อนหลาย6 3ก็อ่อนหลายนี่1นี่ก็อ่อน บ่ต้องมาจับใส่กัน เลข6ก็อ่อน3ก็อ่อน4ก็อ่อน ที่นี่เฮาเลขเด่นมาจับใส่กัน เฮาเลขเด่นมาจับใส่กันเพราะว่าเลขเด่นมันสิเข้า งวดที่อัดเทศมานี่ เฮา7มาจับใส่0เลยพี่น้องนี่ กะ0 7แล้วก็7 0ไปจังซี่เอาเลขเด่นมาจับใส่กันได้ แล้วก็74ก็บ่ได้ เฮาเลขเด่นมาจับใส่กันเลยพี่น้องนี่ ตัวมันเด่นสุดๆนี่7กับ16คะแนนก็มาจับใส่0แล้ว0 15คะแนนมาจับใส่แล้ว ก็เหลือแต่4 4นี่มาจับใส่7มันก็บ่ได้4 7 7 4เอาเลขเด่นจับใส่กัน4 7 4 8 4 4 7 แล้วก็74มาจับใส่กัน แล้วก็8 เอ้ย84 48ทั้งสี่พี่น้องนี่มาจับใส่กันทั้งสี่เอาเลขเด่นมาจับใส่กัน เด้อพี่น้อง เด่นสุดๆคือ7เด้อพี่น้องนี่แอดจับให้คร่าวๆเลขเด่นส้นกันนี่เพราะว่าเลขเด่นมันเข่าหัวแต่แอดเทศมานี่สรุปมานี่ เอา7007 7447 8448เด้อพี่น้องตามนี้ คลิปมันยาวแล้ว เบาหลายบ่ได้พี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อตัวใดเปอร์เซ็นต์หลายก็แคปหน้าจอเอาไปจับใส่กันเบิ่ง เอามันมาแห้งๆปังๆกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม